สรุปกิจกรรมเด่นสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 เดือนพฤษภาคม พศ 2563 ดังนี้ นางสาวพันนี สัสดีแพง ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปตท.มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์สู้ภัยโควิด -19 แก่โรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดในพื้นที่ปฏิบัติงาน โครงการ S1 รวมมูลค่ากว่า 3.8 ล้านบาท แก่โรงพยาบาลประจำจังหวัดในพื้นที่ ประกอบด้วย โรงพยาบาลกำแพงเพชร โรงพยาบาลสุโขทัย และโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก และเป็นประธานในการประชุมทางไกล ในการปรับแผนการดำเนินงานตามโครงการภารกิจ ยุทธศาสตร์รอบ 6 เดือนหลัง ให้เป็นไปตามเป้าหมาย และการประชุมรับฟังมาตรการกรอบอัตรากำลัง สทท.และสวท.เพื่อสรุปอัตรากำลังแต่ละพื้นที่สทท.พิษณุโลก พันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์ เสนาธิการกองพลพัฒนาที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 นำกำลังทหารฉีดพ่นฆ่าเชื้อ ภายในอาคาร NBT พิษณุโลก และการรายงานสดสู้ภัยโควิด -19 สัมภาษณ์ทหารเดลิเวอรี่ของมณฑลทหารบกที่ 39 กับพลตรีทวีศักดิ์ วงศ์ทวีทรัพย์ บริเวณทางเข้าค่ายนเรศวร พร้อมทั้งแจกเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชน และการรายงานการตรวจคัดกรอง ในการรายงาน NBT ร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 ณ บริเวณด่านพลายชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ส่วนเทคนิค โดยผู้อำนวยการส่วนเทคนิคนำทีมช่างตรวจซ่อมเครื่องส่ง และบำรุงรักษาอุปกรณ์โทรทัศน์ภาคพื้นดิน ในระบบดิจิทัล ที่สถานีนครไทย จังหวัดพิษณุโลก และจัดโครงการเราจะผ่านโควิดไปด้วยกัน ในสถานการณ์ที่โควิดระบาด ร้านตัดผมปิดให้บริการ ส่วนเทคนิคได้เปิดให้บริการตัดผมฟรี แก่เจ้าหน้าที่ และบุคลากรของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในพื้นที่อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ตามโครงการ1ตำบลจนที่สุด โดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะนำเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินสดไปมอบให้กับประชาชนในการช่วยเหลือในเบื้องต้น สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกใช้แอปพลิเคชัน LINE เพื่อเป็นสื่อกลางในการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในวิกฤตของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในการจัดทำตู้ส่งต่อเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนและได้รับผลกระทบแล้วทำให้เกิด New Normal ในสังคมเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันภายใต้วิกฤตการแพร่ระบาดในครั้งนี้ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุโขทัยและคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และการลงพื้นที่พร้อมคณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบและร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานติดตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งในพื้นที่ภัยแล้งอำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี ร่วมทำข่าวและไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลทั่วประเทศ ประชาสัมพันธ์จังหวัดตากร่วมพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล พร้อมมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ และร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับบุคคลที่ได้รับการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นจำนวน 40 ราย ที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติแล้ว สวทตาก โดยฝ่ายเทคนิค สวทตาก ได้ทำการซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศห้องช่างเทคนิค เนื่องจากอุณหภูมิภายนอกร้อนเกินไป จึงส่งผลให้เครื่องปรับอากาศเสีย และทำการแก้ไขระบบรีโมทคอนโทรลใหม่ โดยปรับให้รีโมทมีระบบหน่วงเวลา เพื่อป้องกันการรบกวนจากคลื่นสัญญาณวิทยุมือถือ ที่มารบกวนคลื่นจากการเชื่อมโยงสัญญาณ นอกจากนี้ผู้อำนวยการสวทตากนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์โดยการสรงน้ำพระพุทธรูป องค์อินทร์และศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย ประจำสวทตากเพื่อความเป็นสิริมงคล สวทนครสวรรค์ติดตามสถานการณ์เชื้อโรคโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วผ่านช่องทางสื่อหลักและสื่อโซเชียลมีเดีย เข้าถึงพี่น้องประชาชนหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้าพื้นที่ของผู้บริหารระดับประเทศ ตรวจติดตามให้กำลังใจ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ แก่ประชาชน และความรู้สึกของประชาชนในช่วงที่มีการประกาศมาตรการต่างๆ สวทเพชรบูรณ์ เนื่องในสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 19 หรือโควิด -19 ระบาด มีมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาด ได้จัดจุดล้างมือ จุดคัดกรอง สวมหน้ากากอนามัยขณะจัดรายการทุกครั้ง ฉีดพ่นสเปรย์บริเวณไมโครโฟน ทั้งก่อนและหลังการจัดรายการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 สวทพิษณุโลกจากกิจกรรมลดการใช้พลาสติก โดยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สวทพิษณุโลกใช้วัสดุทดแทนพลาสติก เพื่อช่วยลดขยะจากถุงพลาสติก นอกจากนี้ยังจัดจุดคัดแยกขยะแต่ละประเภทภายในสำนักงานสำหรับคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อเป็นการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี สวทแม่สอดจัดทำคลิปประชาสัมพันธ์เยาวชนต้นแบบเป็นพนักงานส่งอาหารของบริษัทแห่งหนึ่ง ได้มีผู้บันทึกภาพขณะยื่นเครื่องดื่มให้กับหนูน้อย2คนที่กำลังปั่นจักรยาน จนเป็นข่าวโด่งดังทั่วประเทศนำเสนอคลิปผ่านเพจแม่สอดน่าอยู่ และสวทแม่สอดมีผู้เข้าชมกว่า 4,700,000 คน มียอดแชร์กว่า 29,000 ครั้ง สวทสุโขทัยโดยผู้อำนวยการสวทสุโขทัยร่วมพิธีในการรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์จากบริษัทปตท.สำรวจและการผลิตปิโตรเลียมจำกัด โดยมีนายไมตรีไตรติรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน ในการต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโรค นอกจากนี้สวทสุโขทัยได้บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยและแขวงทางหลวงชนบทสุโขทัยในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของด้านหลังสถานี เตรียมการขุดสระเก็บกักน้ำและเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อบรรเทาภัยแล้งในอนาคต สวทอุตรดิตถ์จัดจุดตรวจการคัดกรองก่อนเข้าอาคาร และผู้จัดรายการของหน่วยงานต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และกิจกรรมลดการนำขยะเข้าสำนักงาน พร้อมจัดหาถังขยะแยกประเภท เพื่อง่ายต่อการกำจัดอย่างถูกวิธี โปรดติดตามสรุปกิจกรรมเด่นครั้งต่อไป เดือนมิถุนายน พศ 2563 ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม